โอ้โหวันนี้ได้รถคันนี้มานะฮะ Toyota Camry นะครับ ปี ศูนย์ห้า รถสวยมาก เบาะหนังเบาะหนังปรับไฟฟ้าและเป็น สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปสุดนะฮะ ม่านไฟฟ้าหลัง แอร์แบ็กคู่และคอนโซล อย่างกับป้ายแดงครับพี่น้องไม่สองแสนนิดหน่อยเอง ลำดับที่หนึ่งมีประกันชั้นหนึ่งต่อประกันชั้นหนึ่งทุกปี ขับดีไหมสมัย
ขับดีมาก ออกตัวดีมากเลยครับเกียร์ยังไม่มีปัญหาเลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วก็เดิมหมดเลยหลังคงหลังคาเพดาน
ปรับไฟฟ้าคู่
สะอาดนะภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ คอนโซลลายไม้ตัวนี้ท็อปเลย นะครับ การันตีไม่เคยใส่แก๊ส ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เครื่องสองจุดสี่
เดิมเดิม
สวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดู โหวันนี้ได้รถคันนี้มานะฮะ Toyota Camry นะครับ ปี ศูนย์ห้า รถสวยมาก เบาะหนังเบาะหนังปรับไฟฟ้าและเป็น สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปสุดนะฮะ ม่านไฟฟ้าหลัง แอร์แบ็กคู่และคอนโซล อย่างกับป้ายแดงครับพี่น้องไม่สองแสนนิดหน่อยเอง ลำดับที่หนึ่งมีประกันชั้นหนึ่งต่อประกันชั้นหนึ่งทุกปี ขับดีไหมสมัย
ขับดีมาก ออกตัวดีมากเลยครับ เกียร์ยังไม่มีปัญหาเลย
สุดยอดจริงๆ แล้วก็เดิมหมดเลยหลังคงหลังคาเพดาน
ปรับไฟฟ้าคู่
สะอาดนะภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ คอนโซลลายไม้ตัวนี้ท็อปเลย นะครับ การันตีไม่เคยใส่แก๊ส ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เครื่อง สองจุดสี่ สวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดู